สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knight ภาค 2 นะครับผมโอ้โห รอมานานเลยนะสำหรับเกมนี้ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ Seven Knight ภาคแรกเลยนะครับ เล่นตั้งแต่ Seven Knight ภาค 1 เปิดวันแรกเลย แต่ว่าเล่นได้อยู่ประมาณ 2 ปี แล้วก็เลิกไปนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ Seven Knight ภาค 2 และ EP นี้เป็น EP ที่ 1 ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปแนะนำให้รู้จักตัวละครที่ต้องปั้นนะครับที่เขาบอกว่าพื้นไม่แดงก็แรงได้นะครับจริงๆแล้วสำหรับเกม Seven Knight เนี่ยแฟนๆหลายท่านน่าจะทราบดีนะครับว่าใน dungeon ต่างๆนะครับในเกม Seven Knight เนี่ยเอกลักษณ์ของมันก็คือว่ามันจะมีตัวละครบางตัวที่เราจำเป็นจะต้องใส่ในทีม เพื่อให้บอสมันอ่อนลง หรือว่าทำให้เราสามารถผ่าน dungeon นั้นได้ง่ายๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็กลับมาในภาคที่2เนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Seven Knight ไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับตัวละครพื้นฟ้าพื้นเขียวต่างๆ ที่สามารถหาได้ง่ายๆจากในเกมหรือว่าใบเลือกต่างๆนะครับที่จำเป็นต้องปั้นด้วยโอเคครับก่อนที่จะไปลุยไปพบสปอนเซอร์ของเรากันก่อนเลยครับ Junebikoshop บริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage Junebikoshop นะครับ
Don't involve money that I don't accept.
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปเบื้องต้นว่าสำหรับเกม Seven Knight เนี่ย มันจะมีความพิเศษแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Seven Knight มากๆ ก็คือว่า dungeon แต่ละดันบอสแต่ละตัวเนี่ย มันจะมีตัวที่เรียกว่าจำเป็นจะต้องใส่ไว้ในทีมนะครับ เพื่อที่จะทำให้บอสมันอ่อนลง หรือว่าทำให้เราสามารถผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปแนะนำทุกตัวเลยนะครับว่าเป็นตัวละครอะไรบ้างนะครับผมเริ่มกันที่เมนูก่อนเลยนะครับให้มาทางด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็เลือกมาตรงนี้เลย raid นะครับเมื่อเข้ามาที่หน้า raid นะครับเพื่อนๆก็จะเจอ raid ประเภทแบบ raid 4 คนนะครับแบบเดี่ยว raid 8 คนแบบเดี่ยวแล้วก็ dungeon รายวันแบบปาร์ตี้นะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะเรียกกันง่ายๆว่า raid 4 raid 8 แล้วก็ raid ปาร์ตี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู raid 4 กันก่อนเลยนะครับข้างในเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ด่านด้วยกันนะครับก็คือกองเรือโจรสลัดกิกันเทอุสนะครับเส้นทางหลบหนีแห่งรุ่งอรุณตำหนักราชินีแล้วก็ป้อมปราการดันฟรอสนะครับผมโอเคครับเรามาเริ่มกันที่ dungeon แรกนะครับผมเป็น raid 4 คนกองเรือโจรสลัดกิกันเทอุสนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน และสำหรับใน dungeon นี้นะครับตัวละครที่เราจำเป็นต้องมีเนี่ยก็คือเจ้านี่เลยนะครับเป็นกิลลาฮานนะอันนี้เป็นตัวละครพื้นเขียวธรรมดาเลยนะครับสาเหตุที่เราจะต้องมีตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่านี่เลยนะครับมันจะมี passive นะที่เพิ่มต้านทานเผาไหม้ 22% นะครับก็แนะนำว่าให้ใส่ลงไปในทีมด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ต้องมีนะครับก็เป็นนี่เลยนะครับคมดาบแห่งเอเลนานะเป็นเรนนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเรนที่เป็นพื้นฟ้านะไม่ใช่เรนพื้นเขียวตัวแรกนะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถเปิดได้จากกาชาแล้วก็จากการ์ดเลือกต่างๆ แล้วก็แนะนำถ้ามีการ์ดเลือกก็เลือกมาก็ดีนะครับสาเหตุที่เราจะต้องใช้เรนเนี่ยเพราะว่า skill ultimate ของเรนนะครับมันจะมีพลังพิชิตนะครับที่เป็นโจมตีสายฟ้าแลบนะตรงนี้เนี่ยสามารถ knock down บอสได้ถึง 14 วิเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็น 2 ตัวบังคับที่ต้องมีนะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวที่เหลือนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็แนะนำเป็น damage เดี่ยวก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมไม่มีโคเซตแดงนะครับ ผมก็เลยใช้โคเซตพื้นฟ้าแทน ก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็เป็น support เป็น heal นะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ใช้คารินก็ได้ เพราะว่าคารินเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ login 7 วันก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการปลดคารินเป็นเลเวล32นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใน dungeon กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าไปในฉากต่อสู้กับบอสแล้วนะครับ ก็ไอเรื่องของเทคนิคการแยกแท้งเนี่ยก็คงไม่ต้องให้บอกนะ เพราะคิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัว damage dealer แล้วก็ตัว support เนี่ยไม่โดนโจมตีจาก skill หมู่นะครับ ก็จะแยกแท้งออกไปนะฮะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยคารินก็จะ heal tank ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูนะครับจังหวะที่บอสมันจะใช้ skill ต่างๆเนี่ย ถ้ามันใช้ skill นี้ก็รวบเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการแยกแท้งใหม่ นะครับนี่ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในจังหวะไหนที่บอสมันจะใช้ ulti นะครับ เราก็จะต้องทำการใช้ skill ของเรนในการขัด เพื่อที่จะให้บอสมัน knock down ไปประมาณ 14 วินาทีนะครับ เดี๋ยวรอดูเนี่ยจังหวะที่บอสมันจะใช้ skill นะ โอเค ตอนนี้บอส ulti แล้วครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแสงของ เรนขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาพิชิตราชาโจรสลัดเรียบร้อยแล้ว แล้วบอสก็จะนิ่งไป 14 วินะครับ คือถ้าไม่มีเรนเนี่ยก็กลายเป็นว่าจะต้องสู้เองยาวๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีเรนมาด้วยก็ง่ายเลยนะครับผม โอเค จบไปสำหรับ dungeon แรกนะครับ เดี๋ยวไปดูดันต่อไปกัน มาต่อกันที่ raid ที่ 2 นะครับผมเป็นหัวหน้ากองทหารพินาศวาเรียน หรือว่าเป็น raid 4นีโอเดโลนนะครับสำหรับตัวแรกที่แนะนำเลยนะครับ ก็คือตัวที่ใช้ในการขัด skill บอสนั่นเองในที่นี้ก็คือเป็นรูดี้ร่างแก่นะครับ เป็นรูด้วนนั่นเองนะ เป็นพื้นฟ้านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยได้ทุกคนอยู่แล้วนะ จากรางวัลในเกมนะครับผมก็มีตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ ultimate พลังพิชิตที่ชื่อว่าบุกทะลวงนะครับ สามารถขัด skill บอสได้ 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็ใส่ไป และอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับผมก็จะเป็นเจ้าเฮนรี่นะครับผม อันนี้เนี่ยเป็นพื้นเขียวนะหาง่ายมากคิดว่าน่าจะมีทุกคนอยู่แล้วนะครับผม คือตัวนี้เลยความสามารถหลักๆของมันก็คือจะเป็นการติดพิษนะครับ ก็เวลาที่บอสติดพิษเนี่ยมันก็จะโดนตีแรงขึ้นนะ ยกตัวอย่างตัวนี้เห็นไหมเขาบอกว่าติดพิษจะสร้างความเสียหายไม่สนพลังป้องกัน 96% ของพลังโจมตีต่อเนื่อง 4 วินาทีนะครับ แล้วก็ skill ของเฮนรี่เนี่ยหลายๆ skill เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ติดพิษทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยมี skill นี้เป็นพิษมรณะนะครับผม แล้วก็ passive ก็คือต้านทานอัมพาตนะครับผม 10% นะฮะ อันนี้ก็น่าจะหาง่ายนะ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวนะครับก็เป็น 2 ตัวหลักนะ จริงๆ ใครมีโคเซตแดงก็ใช้โคเซตแดงได้เลย ผมมีโคเซตฟ้านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นคารินอีกเช่นเคยนะครับ จริงๆ แล้วคารินเนี่ยใช้ดีมากนะ เพราะว่า passive ของมันเนี่ยต้านทานสถานะผิดปกติเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมได้ทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรูปแบบของ Formation นะครับก็แนะนำเป็นรูปแบบสนับสนุนนะครับก็คือหน้าแท้ง1นะครับแล้วก็ตรงกลางก็เป็น damage เดี่ยวนะครับหลัง 2 ตัวก็เป็นคารินแล้วก็เฮนรี่นะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ เข้ามาใน stage นีโอเดโลแล้วนะครับสำหรับบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากก็สามารถรวบ แทงไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว skill โจมตีบอส เนี่ยมันจะค่อนข้าง
Close combat is not advised against this opponent.
เป็นหมู่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเราก็ทำเป็นจะต้องวิ่งออกจากวงทั้งกลุ่มนะครับ ก็จริงๆถ้าแทงถึกๆเนี่ยก็รวบเลยก็ได้นะฮะ เวลาบอสมาลง skill อะไรมาก็วิ่งหลบด้วยนะ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งหลบเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ รอจังหวะที่บอสมัน ulti นะ ก็ให้เราทำการใช้ ulti ของลูดี้นะในการขัดนะครับ มันก็จะ knock down บอสไปยาวๆนะครับ แล้วก็ตีฟรี แล้วก็เวลามันมีแท่งลงมาที่พื้นเนี่ย แท่งมันจะเหมือนกับว่ารวบตัวละครของเราเข้าไปนะครับ ก็พยายามออกจากวงสีม่วงด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะรวบนะครับ นี่แล้วก็ไอ้ skill รวบเนี่ยมันจะเป็นสถานะอัมพาตนะครับผมเราก็มีตัวละครมากันอัมพาตอยู่แล้วนะครับ ก็คือเฮนรี่เอ้ยนี่ขึ้นสะท้อนแห่งความตายก็ต้องหลบครับ พอมีพิษก็จะเล่นกับเดโรนง่ายขึ้นนะครับผมนี่แล้วก็กันอัมพาตด้วยนะ จากไอ้ skill ที่มันจะรวบเราเข้าไปนะครับ ก็รอแค่ ulti อย่างเดียวครับไอ้ skill พุ่งนี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะใน dungeon ช่วงแรกๆนะครับ ลบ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 
Out of my way, amateur!
นี่มาแล้วครับเนี่ย นะฮะเราก็สามารถใช้ลูดี้ในการขัด หรือว่าเขาเรียกว่าเป็น skill พิชิตนะครับผมบอสมันก็จะนิ่งไปนะครับ ให้เราตีฟรีๆเลยแล้วดู เรียบร้อยครับผมเท่านี้เองก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู dungeon ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับมาที่ raid ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น raid ราชินีลิซาเดียนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูทีมแนะนำกันนะครับสำหรับตัวละครแนะนำที่ว่าต้องมีตัวแรกนะครับก็คือไอโอตานั่นเองสำหรับไอโอตาเนี่ยมันจะมี ultimate พลังพิชิตเป็นตอบโต้นะครับก็คือใช้ขัด skill บอสนั่นเอง ก็อันนี้เนี่ยเป็นตัวละครพื้นฟ้านะครับแต่ว่าก็หาไม่ยากเท่าไหร่เปิดกาชาไปเรื่อยๆผมว่าทุกคนก็น่าจะมีก็สามารถใช้เป็นตัวยืนหน้าได้เลยนะครับอีกหนึ่งตัวละครที่ควรจะมีนะครับก็คือเอียนนั่นเองเอียนเนี่ยเป็นตัวละครพื้นเขียวซึ่งทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับเปิดเกลือๆมาเอียนเต็มบ้านไปหมดเลยนะครับสาเหตุที่ต้องมีเอียนเนี่ยก็เพราะว่า passive ของมันเนี่ยเป็น passive ต้านพิษนั่นเองนะครับก็อย่าลืมที่จะมาปั้นตัวละครเอียนเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าการลง dungeon แบบว่าระดับสูงๆขึ้นไปเนี่ยเรื่องต้านพิษอะไรเงี้ยสำคัญนะครับเพราะว่าบอสมันจะโหดขึ้นไปเรื่อยๆส่วนอีก2ตัวข้างหลังก็เหมือนเดิมครับผม1 damage เดี่ยวนะครับแล้วก็1 support นะครับแต่ว่านี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน formation สักนิดนึงนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเอียนกับคารินเนี่ยยืนหลังนะครับแล้วก็ damage dealer ยืนกลางแล้วก็แท้งยืนหน้านะครับรูปแบบประมาณนี้กดบันทึกเลย โอเคครับเข้ามาใน stage บอสนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลุยลิซาเดรคร่าวๆนะก็ไม่มีอะไรมากหลักๆก็แยกแท้งออกมานะครับแล้วก็คอยให้ damage dealer เนี่ยได้จัด damage รัวๆเข้าไปแล้วก็ support ก็จะได้ heal รัวๆเข้าไปนะครับแล้วก็เอียนมันก็คือต้านพิษอยู่แล้วนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็รอในจังหวะที่บอสมันใช้ ulti แล้วก็ใช้ skill ของไอโอต้าขัดบอสเท่านั้นเองนะครับผมในช่วงแรกๆเนี่ยจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าในช่วงเลเวลหลังๆขึ้นไปเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกล่านะครับ เนี่ยพิชิตราชินีลิซาเดรียสำเร็จแล้วแล้วก็บอสมันก็จะ knock down ลงไปนะครับ นี่ อย่างรุนแรงเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับก็เรื่องของ damage กับเรื่องของการ support เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของคารินแล้วก็โคเซตอยู่แล้วนะครับเนี่ยถ้าบอสมันขัด skill ถ้าบอสมันจะใช้ ulti ออกมาอีกแล้วก็ขัดอีกนะครับ เนี่ยแล้วถ้าเป็น skill แรงก็อย่าลืมรวบตัวละครแล้วก็วิ่งหลบด้วย จากนั้นก็แยกแท้งออกไปเช่นเคยนะครับ เนี่ยถ้าแท้งเราถึกหน่อยนะครับแล้วก็คารินมันก็จะ heal ได้รัวๆนะ ก็จะค่อนข้างเล่นง่ายนะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นแค่ระดับแรกนะครับจริงๆระดับสูงขึ้นไปมันก็เก่งกว่านี้ ตัวฟาดรุนแรงเนี่ยรวบทีมแล้วก็วิ่งหนีครับ เทคนิคแยกแท้งนี่ต้องพยายามเล่นให้ชินนะครับเพราะว่าบอสส่วนใหญ่มันก็จะตีแท้งอยู่แล้วและต้องโดยเฉพาะ แท้งที่มีโยยุเนี่ยก็จะสามารถดึงบอสได้ดีนะครับแล้วพวกที่อยู่แถวหลังก็จะได้เล่นง่ายนะครับมันจะได้ไม่โดนตีมากนะ skill หมู่ skill อะไรก็ชิวๆรวบครับออก เนี่ยมาอีกแล้ว ขัด ulti บอสนะครับพิชิตราชินีลิซาเดียสำเร็จนะครับ นี่แน่บึ้มแรงจัดนะฮะ เรียบร้อยครับเท่านี้ก็จะพิชิต ราชินีนะครับลิซาเดียได้แล้วนะครับผมไปเดี๋ยวไปดู raid ต่อไปกัน ก่อนที่จะไปดู raid ต่อไปนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีกันไว้สักนิดนึงนะครับผม Junebikoshop นะครับบริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ต่างๆที่สะดวกปลอดภัยแล้วก็ไว้ใจได้นะครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับเขาก็ได้เปิดให้บริการเติมเกม Seven Knight 2 แล้วก็รวมไปถึงเกมอื่นๆด้วยนะครับใครที่สนใจเนี่ยหรือว่ายังไม่มีร้านที่ใช้บริการประจำที่จะสามารถเติมเกมมือถือได้ถูกกว่าเดิมนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปที่ Facebook Fanpage Junebikoshop นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Junebikoshop ไว้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู raid ต่อไปกันดีกว่านะครับสำหรับ raid น้ำแข็งนะครับตัวแรกที่ต้องมีเลยก็คืออเดลนะครับเพราะว่า passive ของอเดลเนี่ยก็คือเป็นต้านทานแช่แข็งนะครับในช่วงดันแรกๆเนี่ยก็น้ำแข็งมันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าในระดับสูงขึ้นไปเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงแน่นอนนะครับก็จำเป็นจะต้องมีตัวกันสถานะต่างๆติดไว้เสมอนะครับอันนี้ก็อเดลเนี่ยเป็นตัวแท้งนะก็ให้ใส่ในตำแหน่งตัวแถวหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่ต้องมีนะครับผมก็จะเป็นเซอินพื้นฟ้านะอันนี้เนี่ยสำหรับเซอินนะครับ ultimate ของมันก็จะมีพลังพิชิตควบคุมนะครับที่จะสามารถขัด ulti ของบอสได้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จำเป็นต้องมีนะครับก็จัดลงทีมไปได้เลยในตำแหน่งของ damage ส่วนตัวแนวหลังก็เหมือนเดิมนะครับก็มี damage เดี่ยว1ตัวนะเป็นโคเซตนะครับใครมีแดงก็ใส่แดงใครมีฟ้าก็ใส่ฟ้าแล้วก็ support เนี่ยก็ยังแนะนำให้เป็นคารินนะครับเพราะว่าคารินอย่างที่บอกว่าเรื่องการป้องกันสถานะผิดปกติต่างๆเนี่ยครบทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ทุกคนก็มีอยู่แล้วด้วยนะครับก็สำหรับ formation ก็ตามนี้เดี๋ยวเราไปดูใน dungeon กันดีกว่าโอเคตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับเหมือนเคยนะครับผมก็พยายามแยกแทงให้ดีนะ เพราะว่าเป้าหมายของศัตรูเนี่ยมันก็จะส่วนใหญ่อุ้ยเวลาที่มันเป็น skill หมู่ก็ต้องหลบนะครับ หลบเสร็จปุ๊บก็แยกแทงออกไป เนี่ยเวลา skill หมู่ก็หลบ หลบเสร็จแล้วก็แยกแทงครับ ก็เทคนิคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยตอนนี้มันตีเชอินครับมันเปลี่ยนละกลับไปตีแทงละโอเค นี่มาแล้วใช้ skill ของเซอินขัดครับ พิชิตปีศาจแห่งความหนาวเหน็บ Avalanche นะครับแล้วบอสมันก็จะ knock down หรือว่านิ่งไปนะครับ แล้วก็รัวได้เลย บอสมันก็จะมีรูปแบบการโจมตีของมันแบบเดิมๆนะครับก็ถ้าหลบให้ได้ในแต่ละตัวเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ ขัด skill มันนี่ก้าวย่างแห่งทรราช เรียบร้อยครับพิชิต หลบครับ อย่าลืมตีแท่งน้ำแข็งด้วยนะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายล่ะ เรียบร้อยครับก็เท่านี้ก็จะปราบ Avalanche ได้อย่างง่ายดายนะครับต่อมานะครับผมก็จะมีอีก raid หนึ่งนะครับที่เราเรียกกันว่า raid 8นะครับตอนนี้เนี่ยก็มีเป็นรอยร้าวแห่งมิตินะสำหรับ raid นี้นะครับก็มีตัวละครที่จำเป็นต้องใช้เหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า สำหรับตัวละครแรกที่แนะนำนะครับก็จะเป็นทีออนนะครับทีออนเนี่ยมันจะมี passive ที่เป็นต้านทานสถานะหวาดกลัวนะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้ปั้นแล้วก็ใส่มาด้วยนะครับเป็นตัวนี้ก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ และอีกหนึ่งตัวที่ต้องมีแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือหมิงนั่นเองหมิงเนี่ย ultimate ของมันจะเป็นพลังพิชิตทำลายนะครับผมก็ใช้ในการขัด skill บอสนั่นเองนะครับส่วนตัวละครที่เหลือนะครับก็ไม่ค่อยซีเรียสมากก็เอาเป็นพวก support เอาเป็น damage dealer เอาเป็นแท้งอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับผมก็ได้เลยนะครับแต่ก็ยังแนะนำนะว่า support เนี่ยก็ควรจะเป็นคารินนะครับแล้วก็ damage เดี่ยวเนี่ยโคเซตเนี่ยไม่ว่าจะมีสีฟ้าหรือสีแดงก็ตามก็ยังไงก็จำเป็นจะต้องมีเดี๋ยวเราไปดูใน dungeon กันดีกว่า โอเคครับเข้ามาใน dungeon แล้วนะสำหรับดันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะแนะนำให้ control เป็นกลุ่มนะครับ แรกๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องแยกแท้งแยกอะไรมากเพราะมัน8ตัวเนาะเราก็จะงงๆพอสมควรนะครับก็ control กลุ่มไปเลยนะฮะ แล้วก็คอยหลบ skill ต่างๆของบอสให้ดีนะครับนี่ผมเอา sup มาเยอะหน่อยก็น่าจะไม่ต้องห่วงเรื่องมีใครตายนะครับ ก็คอยดู skill บอสบนพื้นแล้วก็คอยดูเนี่ย skill ของบอสที่มันจะออกมานะครับเรื่องของ skill ที่ต้องใช้ในการ หลบหลีกต่างๆนะครับ นี่มันไปละมันขยายร่างละ นี่มาแล้วครับก็ใช้ skill ของหมิงนะครับแบ่งแยกนะครับขัดบอสเข้าไปพิชิตชาริออสสำเร็จนะครับแล้วบอสก็จะนิ่งไปเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็จะง่ายๆหน่อยนะเพราะว่าเป็น บอสด่านแรกนะลงแบบว่าเอาตัวละครกับทีมมาให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับใครที่มีตัวละครต่างๆที่ผมกล่าวให้ฟังแล้วทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะก็อย่าลืมปั้นไว้นะครับแล้วก็จะได้ลงบอสลง raid บอสต่างๆได้สะดวกสะดวกนะครับแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับสปอนเซอร์ใจดีของเรา Junebikoshop นะครับตอนนี้เปิดให้บริการเติมเงิน Seven Knight ภาค 2 เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงเกมมือถืออื่นๆด้วยนะครับผมไม่ต้องพูดกันเยอะเนาะร้านนี้อยู่กันมานานนะครับฝากเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้กันละกันนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ